สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้กะมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สิมาตอบคอมเมนต์เนาะพี่น้องท่านผู้ชมเนาะ พอดีอันท่านผู้ชมเขียนคอมเมนต์มาเป็นตาน่าสนใจนะข้อยก็เลยอยากเอามาตอบให้ท่านผู้ชมท่านอื่นได้รับฟังนำเนาะ ทุกคอมเมนต์ที่เขียนคอมเมนต์มาถามนี่พี่น้องข้อยขอบอกไว้เกินก่อนเลยเด้อพี่น้องว่าบ่ได้ดราม่าหรือว่าอีหยังทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าข้อยเห็นคำถามที่มันน่าสนใจข้อยก็เลยอยากมาตอบให้ท่านผู้ชมท่านอื่นได้รับฟังนำเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิมาตอบคอมเมนต์ของคุณนารุพัฒน์เนาะ โพสิริเนาะเพิ่นเขียนมาว่าจังซี่พี่น้อง ที่ต่างแดนคนอังกฤษเล่นการพนันไหมเพิ่นว่า ครับ เช่นตีไก่ชนไก่กัดปลากัดสายปลากัดหมอเอียปลาหมอปลากัดเอียซื่อๆตีไก่ชนไก่บัวประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็มันเป็นตาน่าสนใจนะ ข้อยสิมาเว้าให้ฟังจังซี่เนาะพี่น้องเนาะไอ้ประเทศอังกฤษนี่มันเป็นประเทศที่ สิว่าจังไหนล่ะนะอิสระเสรีนี่ freedom อีหลีพี่น้อง <laughs> เรื่องของการพนันนี่เนาะพี่น้องเรื่องของการพนันนี่อันบ่มีไต่โตบ่มีอันนั้น เรื่องมีตีไก่ชนไก่บ่มีพี่น้องอยู่นี่อ่ะเขาสิเป็นประเทศที่รักสัตว์นะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นหมูหมากาไก่อีหยังจังซี่เขาก็ฮักสัตว์อะนะพี่น้องบ่ว่าสิเป็น สัตว์อีหยังต่างๆล่ะที่ข้อยเห็นนำที่นำทางส่วนมากเขาสิเป็นคนเห็นขี้กระดงขี้กระเดือนเห็นนงหาน้องเขาสิอ้ายอีหยังประมาณฮักนะพี่น้อง อันเห็นไก่เห็นหมาเห็นแมวสิตามที่เฮาแนมเห็นนี่เขาก็สิเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเป็นสัตว์เลี้ยงไปเบิดว่าซั่นซะ เขาก็เลยบ่ค่อยได้เอาไอ้มาตีกันน่ะนะพี่น้องมาตีกันเนาะประเทศอังกฤษแต่ว่าเขาก็มีบ่มีพี่น้อง มีหลายพร้อมเนาะ สิ่งที่เขาเล่นการพนันกันก็มีแข่งม้า แต่ว่าอันแข่งม้านี่ก็สิมีไอ้เล่นการพนันบ่ก็เล่นพี่น้องเขาก็มีแทงกันคือกันในแทงม้าแทงหยังเล่นบอลจังซี่นะพี่น้อง บัดนี้อันส่วนมากเขาก็สิบ่ได้ไปเล่นแบบ แต่ว่าแข่งม้าแข่งหยังเขาก็สิมีสนามแข่งแม่นบ่พี่น้อง หรือว่าฟุตบอลนี่เขาก็สิมีสนามฟุตบอลแต่ว่าแทงแบบใดบ่จักเด้อพี่น้อง <laughs> เพราะว่าพวกข่อยชีวิตพวกข่อยนี่บ่ได้ไปยุ่งนำการพนันมันก็เลยบ่ค่อยรู้จัก ตามที่เฮาอยู่นี่แล้วเฮาแนมเห็นจังซี่เนาะสิเว้าแบบนี้ดีกว่าเนาะ สิมาเว้าแบบนี้ดีกว่าแบบว่าเฮาอยู่นี่เฮาแนมเห็นแบบนี้แต่ว่าบ่ได้เข้าไปอยู่ใน จุดหม้องที่เขาเล่นกันจังซี่เนาะ แต่วันนี้บัดนี้พี่น้อง เรื่องชนไก่อันเรื่องชนไก่นี่ก็บ่ค่อยมีบ่มีไก่นะบ่มีไก่ให้ไปชนนะเพราะว่าอัน วัฒนธรรมมันแตกต่างกันกับบ้านเฮานะเขาก็สิไปเล่นอย่างอื่นจังซี่เนาะ บัดนี้มันก็สิมีเนาะพี่น้องมันก็สิมีไอ้ มันก็สิมีคล้ายๆเป็นจั่งใด เป็นร้าน <laughs> คล้ายๆว่าเปิดเป็นร้านขึ้นมาเลยพี่น้อง Gambling เขาก็เขียนไว้ทางหน้าร้านเขาเลยว่า gambling คล้ายๆว่าอันหม่องเล่นการพนันประมาณนี้เนาะ มันก็สิมีให้เฮาไปหยอดตู้แล้วพี่น้องเอ้ย ไปหยอดตู้ว่าเจ้าสิแข่งหยัง มันก็สิมีแข่งม้า แข่งหมา เตะฟุตบอลโน่นนี่นั่น มันก็สิมี เฮาเข้าไปในร้าน มันก็สิมีเป็นแต่ล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกให้เฮาไปแทงว่าซั่นซะ <laughs> ผู้ใดมักแทงก็ไปแทงอะนะพี่น้อง อันนี้ มันก็สิมีหลายเด้พี่น้อง ข้อยขอให้พ่อเจสสิก้าพาข้อยไป เข้าไปเบิ่งอะนะ แต่สมัยโดนละล่ะ แต่กี้มาแต่คาบูเซล ไอ้นอตติงแฮมบ่ คันแม่นข้อยจำบ่ผิด มันโดนแฮงนะพี่น้อง โดนแฮง บัดนี้ข้อยก็เลย พ่อเจสสิก้าก็เลยไปแวะเติมน้ำมันหรืออิหยัง มันก็สิมีร้านอยู่ใกล้ๆ ข้อยก็เลยให้พ่อเจสสิก้าพาเขาไปเบิ่งว่าซั่นซะ เรื่องของเรื่อง พาเขาไปเบิ่งแหน่จั่งซี้เนาะ ก็พากันเข้าไปเบิ่งเนาะ มันก็สิมีแข่งม้า มันก็สิเป็นจอมอนิเตอร์ขึ้นมาพี่น้อง เฮาสิ มันก็เริ่มตอนใดเฮาก็เสียบเงินลงไปว่าเฮาสิเอาตัวใดตัวใดอิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง เขาก็สิมีคนดูแลอยู่หั่นผู้หนึ่ง มันก็เป็นตู้เป็นตู้เป็นตู้ว่าเฮาสิหยอดตัวใด ไปแลกเหรียญมา แลกชิปมา แล้วก็มาหยอด บางคนเขามักเขาก็นั่งอยู่หั่นเลยพี่น้อง ส่วนมากสิเป็นคนสูงวัย <laughs> ส่วนมากก็สิเป็นผู้เฒ่าเนาะ ตอนที่ข้อยไปเนี่ยก็สวยเติบล่ะ สวยเติบละ มื้อนั้นเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นี่ล่ะ ก็สิมีพ่อใหญ่คนหนึ่งลาวนั่งอยู่หั้นนะพี่น้อง ลาวนั่งเล่นอยู่นะ มันก็บ่ได้แบบว่ามันหลายนะ มีทุกเมืองพี่น้อง บัดนี้อยู่เกนปรากก็มี ข้อยเคย ข้อยย่างกาย ข้อยเคยถ่ายให้เบิ่งอยู่พี่น้อง แต่ข้อยบ่ฮู้ดอกว่าส่วนมากคนอายุเท่าใดเข้าไปเล่นเนาะ แต่ว่าส่วนมากก็คงสิเป็นคนที่บ่ได้เฮ็ดงานประมาณนี้เนาะ คนบ่ได้เฮ็ดงานอาจจะเป็นคนกระสงเกษียณประมาณนี้นะพี่น้อง ที่เขาเล่นกันจั่งซี้เนาะ เล่นแบบหลายเลยเด้พี่น้อง หมายถึงว่าเขาเปิดอยู่ทั่วไป เปิดอยู่ทั่วไป บัดนี้เรื่องหวย บัดนี้พี่น้อง หวยคือกันพี่น้อง หวยก็มีทุกร้านค้าเลย จะสิเล่นหยังอะนะพี่น้อง จะสิเล่นหวยขูดบ่ หวยขูดน่ะก็มีทุกหย่อมหญ้า หวยขูดมีทุกหย่อมหญ้า หรือว่าเป็นลอตเตอรี่ออกทุกวันพุธวันเสาร์ หรือว่าอันลอตเตอรี่อย่างอื่นมีทุกหย่อมหญ้า เจ้าสิเล่นแบบใด <laughs> เจ้าสิเล่นแบบใดนะพี่น้อง เล่นลงไปติล่ะ เจ้าอยากเล่นจั่งซี้ จั่งซี้นะพี่น้อง อาจจะสิซื้อซุมื้อก็ซื้อไปติล่ะนะ จั่งซี้นะพี่น้อง แบบเขามีแบบถืกกฎหมายว่าซั่นซะพี่น้อง เจ้าจะเล่นจั่งใดก็เล่นไปโลด ลอตเตอรี่เจ้าอยากซื้อซุมื้อก็ซื้อไปโลดหั้นนะ ประมาณนี้เนาะ เขาก็คนที่มักซื้อก็มีอีหลีเด้พี่น้อง บางคนเขาก็ซื้อเป็น 100 200 พุ้นเด้ เอามาขูดหวยขูดน่ะนะ 100 ปอนด์น่ะนะพี่น้อง เอาเป็น 50 60 ปอนด์ แบบ 10 แผ่น 20 แผ่น เอามาซื้อมาขูด มาขูด มาขูด แต่ว่าหวยขูดมันดีอย่างหนึ่งอะนะ แบบว่ามันจะถืกใบหนึ่ง ใบสอง ใบสามก็บ่ถืก ใบสี่ก็สิถืกประมาณนี้นะ คนมันก็เลยถืกดูจั่งซี้นะพี่น้อง ลางเทื่อเวลาข้อยไปซื้อจั่งซี้ <coughs> คันแม่น คันคืองวดว่างหั้นข้อยซื้อมา 5 ปอนด์ก็ถืก 5 ปอนด์ก็ส่ำว่าบ่ได้บ่เสียประมาณนี้นะ มันก็เล่นม่วนๆไปจั่งซี้เนาะ เล่นแบบว่าคันมันถืกก็ดีจั่งซี้นะ หั้นล่ะเนาะ หรือว่าสิเป็นหวยพวกหวยออกทุกวันพุธหรือว่าวันเสาร์ มันสิมีหวยยูโร หวยอิหยังหลายๆอย่างอะนะพี่น้อง หวยลอตโต้อิหยังจั่งซี้นะ มันก็สิมีหวยแบบจั่งซั้นนะ คนจะถืกกะ เวลาคน คันสมมุติว่างวดนี้คนบ่ถืกแจ็คพอต เขาก็สิทบไปเด้พี่น้อง หมายถึงว่าคันคนบ่ถืกงวดนี้ สมมุติว่างวดนี้ 10 ล้าน 10 ล้านจั่งซี้เนาะ งวดนี้บ่ถืกเขาก็ทบไปอีก งวดหน้า งวดหน้าบ่ถืก 10 ล้านก็เป็น 20 ล้าน คนต่อไปที่ถืกก็ได้ 20 ล้าน คันงวดต่อไปบ่ถืกก็เพิ่ม เพิ่มขึ้นไปเรื่อยพี่น้อง จนลางเทื่อคนที่ถืกก็เป็น 100 ล้านก็มี 100 ล้านปอนด์จั่งซี้นะพี่น้อง แบบมันก็สิทบไปเรื่อยจั่งซี้นะ คันแม่นบ่ถืกจั่งซี้ บัดนี้คนซื้อดีบ่ ข้อยว่าคนซื้อดีอยู่เด้พี่น้อง คนซื้อดีคักอะนะ การพนันแบบเขาก็ซื้อนะ <coughs> ไปซื้อสิ่งซื้อของ ลางเทื่อเขาก็ซื้อใบสองใบสามใบ แล้วแต่เขาจะซื้อจั่งซี้เนาะ หรือว่าลอตเตอรี่พวกหวยน่ะ หวยประเทศอังกฤษมันสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง มันสิมีอยู่ห้าหรือหกคู่นี่ล่ะ เป็นคู่เด้ คล้ายๆว่า คันสมมุติว่าออก 01 0 08 15 82 อิหยังจั่งซี้นะพี่น้อง มันสิเป็นคู่เป็นคู่แบบจั่งซี้ มันสิเป็นคู่เป็นคู่คู่แบบจั่งซี้ ประมาณห้าหรือหกคู่ล่ะ คันแม่นข้อยจำบ่ผิด มันสิบ่ได้เรียงโตคือเมืองไทยเนาะ คือจั่งเมืองไทยนี่มันสิหกโตแม่นบ่พี่น้อง หกโต แต่ว่าเมื่อประเทศอังกฤษนี่มันสิเป็นคู่จั่งซี้นะพี่น้อง ถือเป็นคู่ คันเฮาซื้อมา มันออก ที่เฮาซื้อเป็นคู่เป็นคู่นี่ คันมันออกตรงกับที่เฮาซื้อเป็นคู่นี่ เฮาก็ถืกจั่งซี้นะ คันเฮาซื้อถืกสามคู่นี่ก็อาจจะได้เงินส่ำหนึ่งประมาณนี้นะพี่น้อง แต่ว่าคันถืกเบิดนี่ก็สิได้เงินแจ็คพอตอีหยังก็ว่ากันไปเนาะ ช่วงแรกๆ ข้อยเคยเล่นเป็นคู่ๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ทุกวันเสาร์กับวันพุธ แบบว่าซื้อนะพี่น้อง คันฮอดแม่ย่าลาวพาซื้อ เรื่องของเรื่อง ลาวก็ให้ ส่วนมากลาวบ่ได้ไปเลือกเบอร์ดอก ลาวให้เขาเครื่องอัตโนมัติอะ เฮ็ดปริ้นออกมาให้จั่งซี้นะ บัดนี้ก็บ่ค่อยถืกดอกพี่น้อง บ่ค่อยถืก บ่ค่อยถืกแบบที่เป็นคู่ๆนี่ ไอ้ที่ตามที่ซื้อมาเนาะ เป็นหวยขูดนี่ถืกดุกว่าไอเดียนะ บัดนี้พ่อน้องเจสสิก้าลาวก็เลยลองแบบว่า ซื้อทุกงวดน่ะนะ งวดทุกวันเสาร์หรืออิหยังจั่งซี้นะ ทุกวันเสาร์ประมาณปีหนึ่งพี่น้อง ลองซื้อมาทุกวันเสาร์ประมาณปีหนึ่ง ถืกอยู่ประมาณสองสามเทื่อนี่ล่ะ ถืกแบบว่าบ่ได้หลาย เทื่อละ 20 เทื่อหยังจั่งซี้นะ มันบ่ได้ ข้อยก็เลยบอกให้ลาวเซาเล่นหั้นนะ แบบว่าบ่ได้เล่นแบบเป็นจริงเป็นจัง แบบบ่ได้ติดอะนะ เพียงแต่ว่าคันเฮาไปซื้อของซื้อหยังก็ซื้อลอตเตอรี่นำประมาณนี้นะ จั่งซี้นะพี่น้อง แบบว่าการพนันประเทศอังกฤษมันเสรีนะพี่น้อง เปิดเสรี New Freedom แฮงอะนะ บ่ว่าสิเป็นการร้านแกมบลิง เล่นม้า มันสิมีเล่นม้า แข่งม้า แข่งฟุตบอล แข่งเทนนิส จั่งซี้นะพี่น้อง มีทุกแข่งเลยเด้ คันเฮาเข้าไปในร้านมันแล้ว ร้านมันก็สิเป็นห้องนั่นละ คือจั่งเปิดเป็นห้องเล่นเลยนะพี่น้อง คันแม่นบ้านเฮาก็เป็นห้องเล่นเลย เล่นโต๊ะเป็นโต๊ะเป็นโต๊ะเลยจั่งซี้เนาะ มันก็มีจอมอนิเตอร์เข้าไป เฮาก็หยอดลงไปว่าเฮาสิเอาทีมใด คันเทนนิสมันมีสองทีม เฮาสิเอาทีมใดจั่งซี้ เฮาก็ไปกดเอาทีมที่เฮาเลือก คันสมมุติว่าเล่นแล้ว ไอ้ทีมที่เฮาเลือกชนะเฮาก็ได้เงิน คันทีมที่เฮาบ่ได้เลือกชนะเฮาก็เสียเงินประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะมันก็เป็นอิหยังที่ดีบ่ มันก็บ่ฮู้พี่น้อง <laughs> เพราะว่าพวกข้อยมันบ่ได้ติดนะ มันบ่ได้ติดเล่น บ่ได้ติด ดีอย่างหนึ่งเนาะ ไอ้ครอบครัวข้อย ไอ้การพนันก็บ่ค่อยปานใดนะ บ่ได้แบบว่าเล่นหัวปักหัวปำอะนะ ไปซื้อของซื้อของเทื่อหนึ่งก็จึงซื้ออิหยังประมาณนี้เนาะ แล้วก็เหล้ายาบ่ค่อยกินเนาะ เหล้ายาพวกยาหยังก็บ่ได้กิน ไปเที่ยวก็บ่ค่อยได้เที่ยว หมายถึงว่าไปเที่ยวตามผับตามบาร์อิหยังก็บ่ค่อยได้ไปจั่งซี้เนาะ มันก็เลยค่อยเก็บเงินได้แหน่นะพี่น้อง แบบว่าอยากเฮ็ดหยังก็พอได้เฮ็ดอยู่จั่งซี้เนาะ ถึงบ่ได้รวยแต่ก็บ่ได้ทุกข์ว่าซั่นซะพี่น้อง ครอบครัวข้อยน่ะ ทุกข์ในที่นี้หมายถึงว่าอยากได้หยังก็บ่ได้จั่งซี้เนาะ คือจั่งข้อยทุกข์ก็จริง แต่ว่าข้อยอยากได้หยังข้อยก็พอหาซื้อได้นะ ถึงบ่ได้ซื้อเงินสดก็ซื้อเงินเซ็น <laughs> คือบ่ได้ซื้อเงินสดก็ซื้อเงินเซ็นได้ประมาณนี้เนาะ น่ะ พี่น้องก็มาเว้าสู่ฟังเนาะว่า ประเทศอังกฤษมีการพนันบ่ มีหลายแฮงพี่น้อง อิสระ แล้วก็เขาเปิดไอ้เสรีนะ เปิดเสรี ผู้ใดอยากเล่นก็เล่น ผู้ใดบ่ได้อยากเล่นก็บ่ได้เล่น แต่ว่าเขามีอายุในการเข้าไปเล่นอยู่เด้พี่น้อง 18 ปีบ่ 18 ปีจั่งเข้าไปเล่นได้นะพี่น้อง คันไอ้ต่ำกว่าหั้นเขาก็บ่ให้เข้าไปเนาะ หรือว่าซื้อยาสูบคือกัน ต้องอายุไอ้ 18 ปีขึ้นจั่งซี้นะ จั่งซื้อบุหรี่ซื้อหยังได้จั่งซี้เนาะ เขาก็มีข้อห้ามอยู่จั่งซี้นะพี่น้องเนาะ เอาล่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี่ล่ะ หวังว่าสิเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะ สำหรับคนที่อยากรู้ว่าประเทศอังกฤษเขาเล่นการพนันบ่ ใช่เนาะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ